สวัสดีครับ ผมตูนเพจบอร์ดเกมสนุกนะครับ วันนี้ผมกับเพื่อนก็เพิ่งเล่นบอร์ดเกมการเมืองชื่อดังนะครับ เกม Dune กันไป โดยที่เป็นเกมเนี้ยมาจากนิยายแล้วก็ภาพยนตร์ชื่อดังครับ โดยที่เป็นเกมที่ว่ากันว่าเล่นยากมากและใช้เวลาเล่นนานมาก โดยที่เนื้อหาเนี่ยมีการทรยศหักหลังกันโอ้โหแบบเดือดมาก วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆผมที่เพิ่งเล่นด้วยกันมานะครับ มาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าประสบการณ์การเล่นบอร์ดเกม Dune เนี่ยของพวกเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง ว่าแล้วเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าหาตาหน้าก็ลงไปครบเลยในยี่สิบตัว
แต่ตอนแรกกระจุกตรงกลางแล้วแบบเฮ้ยมันตั้งยี่สิบตัวตรงกลาง เดี๋ยวค่อยๆเดินไปเนี่ย
ที่อยู่
ของอยู่ของเยี่ยมของ
ต้องขอบคุณเบอร์
ของผมอ่ะเยี่ยมของตูเนี่ยเกือบเยี่ยม ครับก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ แม้ว่าจะดูเป็นเกมเก่าแต่ mechanic บางอย่างมันค่อนข้างคลาสสิกนะครับ สามารถเล่นได้เรื่อยๆครับผม
ชอบระบบที่มัน สามารถจับมือเป็นพันธมิตรกันได้ แล้วก็ชนะด้วยกันได้ และในขณะเดียวกันก็ ระบบพันธมิตรก็สามารถเป็นระบบที่ในระหว่างกลางเกมเนี่ยพันธมิตรสามารถเปลี่ยนคนได้ทำให้ อ่าเราไม่สามารถวางแผนล่วงหน้า เป็นหลาย turn ได้หรือแบบมั่นใจได้ว่าเราเล่นอย่างนี้แล้วเราจะชนะทำให้มันแบบมี dynamic ที่แบบแตกต่างจากเกม อ่าเรียกว่าอะไรดี เกม ยูโรสมัยใหม่ที่มันอาจจะบางทีคำนวณได้เลยว่าทำอย่างนี้แล้วเราจะชนะอะไรเงี้ยครับ
ชอบเกมเกมนี้มากครับ เป็นเกมท้าทายดี เหมือนเกมแนว strategy คลาสสิกเหมือนสมัยก่อนของฝรั่งของพวกฝรั่ง แล้วก็ ที่เล่นมาเนี่ยก็เหมือนมีการ พลิกพลิกเกมหลายรอบมากเลย ก็เหมือนเดายากว่าใครจะชนะตอนตอนจบ ก็เป็นเกมที่สนุกมากครับเล่นกับทุกคนเนี่ย
ได้ข่าวว่าคุณเป็นผู้ชนะหรือเปล่า
<laughs> ก็ไม่ได้ชนะคนเดียวเป็นชนะแบบพันธมิตรอะครับ
ก็สิ่งหนึ่งที่ชอบมากสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คือการที่การเมืองเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก โดยเฉพาะที่ว่าข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถตัดสินชัยชนะได้ครับ ในเกมอื่นเนี่ยมัน อาจจะมีข้อมูลการขายข้อมูลบ้าง แต่มันไม่ได้สำคัญขนาดนี้ครับ
สาเหตุที่คุณพูดอย่างนี้ว่าคุณชนะได้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ด้วยข้อมูลในตอนสุดท้ายเนี่ยครับ ผม ทำสิ่งที่ชั่วร้ายมากในการทอดทิ้ง ally คนเก่า และเปลี่ยน ally เป็นคนใหม่ คนนั้นคนคนใหม่หรือคนเก่าครับ คนเก่าคือคนที่กำลังจะพูดคนต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับผมเกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกเลยครับผมชอบครับเพราะว่ามันเล่นง่ายครับสอนอะไรแป๊บเดียวแล้วก็ mechanic อะไรไม่ได้ซับซ้อนครับแต่ว่าอ่าตัวเกมเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการสู้กันหรือการเป็นพันธมิตรการแบบหักหลังเปลี่ยนแผนแล้วก็ที่สำคัญคือตัวตัวฮีโร่ที่เราสามารถมีตัวทรยศที่ไม่รู้ว่าบางทีกองทัพเราแบบอ่อนแอกว่าอะไรเงี้ยแต่เราสามารถอาจจะพลิกเกมมาชนะได้ด้วยที่เรามี theater นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเกมนี้สามารถ หยิบมาเล่นได้เรื่อยๆครับได้หลายรอบเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละเผ่าเนี่ยมันก็จะมีความ unique ของมันอยู่แล้วคือแบบเหมือนถ้าตาหน้าเล่นอีกบ้านหนึ่งเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปเป็นอีกเกมหนึ่งเลยอีกความเข้าใจหรืออีกการวางแผนหนึ่งนะครับก็น่าจะเล่นง่ายทำความเข้าใจง่ายแล้วก็เล่นซ้ำได้หลายรอบครับ
เอาละครับ เมื่อกี้ก็เป็นความเห็นของเพื่อนๆผมนะครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเล่นกัน หก คน เพราะเกมนี้เป็นเกมที่ถ้าเขาบอกว่าเล่นน้อยกว่า หก คนเนี่ยมันก็จะไม่ฟินจะไม่อะไรขนาดนี้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆผมบอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเอาข้อมูลมาซื้อขายกันได้ หรือว่าการทรยศกันระหว่างผู้เล่นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์ของเกมที่ถึงแม้ว่าอาจจะเก่าแล้ว แต่ว่าก็ยังสนุกมากๆ วันนี้ผมอุตส่าห์เล่นเป็นพอล อาทริดิสหรือว่าทิโมธีชาลาเม่นะครับ แต่ว่าผมก็พ่ายแพ้ไปอยู่ดีถึงแม้จะทรยศ เบเนกิสริต กิสริตเนี่ยตอนจบก็เดิมนะฮะซึ่งเพื่อนผมที่เขาพูดไปเนี่ยเขาก็อาจจะที่ที่เล่นกับผมที่โดนผมทรยศไปเนี่ยเขาก็ดูแบบเซ็งมากจนเมื่อกี้พูดแค่ประมาณแบบประโยคเดียวนะฮะ ก็ท่าทางจะแบบกลับบ้านไปแบบไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าไหร่วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามครับไว้ยังไงถ้ามีโอกาสรีวิวเกมนี้อย่างจริงจังก็จะมารีวิวอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ